น้ำตกละลานตา เรามาอยู่ระยอง
อ่ะ
ต่อสิ
ต่ออะไรล่ะจะพูดอะไรต่อก็ไม่รู้เลยเนี่ย
ถ้าอยากได้บ้านหลังสวยดังทอง
อ่ะ
ให้มามองที่แถวน้ำคู
อ่า
โบเนี่ยไม่เก่งกาบกว่า
โบไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยโบ
โบเก่งแต่เวทพื้น
เออเป็นพื้นอย่างเดียวเออ
เออนี่มานี่มานี่
อ้าวไหนไหนไหน
นี่เชิญเชิญตรงกลางเลยคุณพี่เชิญตรงนี้เลยครับ
เชิญครับ
อย่ายิ้มโบ
คนสวย โบชอบไงโบแล้วโบชอบไง
บอกอย่ายิ้มอืม
โบชอบมาก
อย่ายิ้มพร้อมเพลย์มีไหมเออหยอกหยอกนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โครงการสรานรินแถวน้ำคู ปลวกแดงระยองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวผมอยากถือไมค์แป๊บนึง
อ่า
บ้านหลังนี้ เหมาะแก่การเปิดร้านค้าก็ยังได้
อ่าเปิดร้านค้า
นะครับข้างในก็มีนะครับสำหรับใครที่ทำงานแถวระยองปลวกแดงหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับอยากได้บ้านสักหลังถ้าคุณไปจ่ายค่าเช่าแต่เดือน สาม สี่ ห้าพัน
อืม
ตัดสินใจกั้นใจอีกนิดเอาบ้านเป็นหลังเลยดีกว่านะครับไปผ่อนธนาคารต่อเนาะดีกว่านะบูนะ
โบชอบ
อยากอยากดูข้างในได้ไหมครับเนี่ย
อยากดูข้างใน
อ่านี่ให้คุณพี่ถ่ายดู
เนี่ยเหมาะแก่การเขาเรียกว่าเปิดคลินิกคลินิกนะครับมาเลยมาดูเลย
โอ้ตัวนี้เห็นไหมเย็นมากนะครับ เย็นจนลูกน้องผมนอนหลับนะครับ
เอ้ยหลับไปแล้วเหรอ
ลูกพี่ทำการทำงานนะครับลูกน้องนอนเฉยเลยไปดูตรงนี้นะครับเนี่ยจะพามา นี่
เดี๋ยวโบจัดการเอง
โอ้โห หลับยาวเลยนะครับแสดงว่าบ้านหลังนี้เย็นดีมากนะครับ
เย็นดี
อันนี้มีอุ้ยมีชั้นบนด้วย
โอ้มีสองชั้นไง
โอ้ ห้องน้ำข้างล่างก็มี
ห้องน้ำครับห้องน้ำห้องท่า
เป็นห้องโถงเฮ้ยข้างหลัง โอ้โหกว้างมากเลยโบ โอ้แปลกเนาะ
โอ้
ไม่มีต้นไม้แต่ว่ามันเย็นนะ
เย็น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 
แปลกไหม เออ
เพราะว่าลมมันแบบเขาเรียกว่าอะไร
นี่ตรงนี้ตรงนี้ถ้าเราปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าอะไรตรงนี้เพิ่มอีกก็ได้นะ
ลมเข้า ใช่
ถ้าเป็นเราเข้ามาอยู่เนาะ
ถูกต้องครับปลูกพงปลูกผักได้หมดแหละ
อันนี้คือโครงการสลานลมขึ้นข้างบนนะโอ้สลานลิน
สลานลินนะ
โอ้จะสลานลมเลยนะ
เดี๋ยวประธานฮ่างจะจะจะต้องเขาเรียกว่าอะไรดันพื้นถ้าเตรียมเลยนะ
โอ้โหเปิดหน้าต่างออกมานี่เห็นวิวเลยนะ ตรงนี้ อุ้ย ลมเย็นมากเลย
ลมเย็น
แสดงว่าตรงนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรทางลมหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับทางลมเข้า
โอ้ข้างหลังก็สวยนะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังด้วย
สวยดิ ไปเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งมีห้องหนึ่งครับ
นี่ห้องนี้ก็มีนะครับ โอ้ห้องน้ำสะอาด
อุ้ยห้องน้ำด้านบนด้วย ใหญ่โตมโหฬาร
นี่ครับมีระเบียงด้วยนะโบนะ
โบชอบระเบียง
โบชอบระเบียง
โบชอบ เฮ้
อืม สังเกตนะครับธงนะครับลมลมดีแถวนี้
อู้ ลมเย็นดีมากครับ
ลมเย็นดี
แล้วก็วิวดีด้วย
เดี๋ยวค่อยสอบถามราคานะโบนะ
อ่าโบอยากรู้ตอนนี้โบอยากรู้ว่าราคาจะเท่าไหร่
เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า
โอ้เย็นดีเย็นดี
เออพี่ครับผมอยากถามว่าพื้นที่เท่าไหร่ครับตรงนี้
ยี่สิบสองตารางวายี่สิบสองตารางวากว่า
อ๋อยี่สิบสองตารางวากว่า กว้างประมาณ
อันนี้หน้ากว้างประมาณหกหกเมตรอะ
แต่ข้างหลังกว้าง เป็นสิบเลยนะ
มันตรงนี้ ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นปูกระเบื้องหน้าบ้านให้ค่ะแล้วก็จะต่อเติมหลังคาให้
อ๋อ โอ
แล้วก็มีถังน้ำใต้ดินอย่างเงี้ยค่ะปูกระเบื้องหลังบ้านให้
้ ครับสุดยอดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
สุดยอด
แล้วก็มาต่อเติมข้างหน้าให้อีก
อ่ะ
กันแดด
โบชอบเลยแบบเนี้ย
อืมโบชอบ เห็นข้างหลังสวยมากผมอยากไปดูข้างหลัง
ไป
ไป
ค่ะ
ไปดูข้างหลังด้วยไป
บางคนไม่ชอบเสียงรถไง
อ่า
แต่คนที่เปิดร้านค้าเปิดอะไรก็ชอบตรงหน้า แต่ส่วนเราก็ถ้าใครชอบสนุกข้างหลัง
เงียบเงียบมันก็อยากส่วนตัวหน่อย
นี่ อันนี้ด้านหลังเลยนะครับ เราจะพาเข้าไปดูเนาะโบเนาะ
อ่าไปดูบ้านตัวอย่างหน่อย
โบอยู่หลังนี้ ผมก็จะอยู่หลังนั้นถ้าโบจะซื้อ
อ่า อ่า
ไป
เชิญครับท่านประธาน
โอ้โหสุดยอดเลย
เชิญครับ
โอ้เย็นมากเลย
โอ้โห
เย็นมากนะครับ เข้ามา อุ้ยสองห้องนอน อันนี้ห้องน้ำตรงกลางใช่ไหมครับ
ค่ะสองห้องนอนสองห้องน้ำ
สองห้องนอนสองห้องน้ำ
ห้องน้ำเหมือนบ้านสองชั้นอยู่ทะลุกัน
อ๋อ
อ๋อครับผม สุดยอด
นี่นี่สวยมากครับ
เผื่อต้องการความเป็นส่วนตัว
อืมอันนี้คือ
ห้องครัวทีเด็ดสำหรับแม่บ้าน นี่นะครับผม ไม่ธรรมดาเลย อันนี้ก็คนละราคาเนาะคนละนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่อาจจะ
พื้นที่เท่ากันกับนู่นแต่ว่าฝั่งสองชั้นจะพื้นที่ใช้สอยมากกว่าเพราะมันเป็นสองชั้น
โอ้พื้นที่เท่ากัน ครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรนี่เลยเนาะ
ใช่ค่ะเบอร์โทร
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีเบอร์
หรือด้านหน้าเนาะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ช่องทางติดต่ออีกเพิ่มเติมตรงนี้เลยเนาะ
เบอร์โทรด้านด้านหน้า ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถ้าเป็น Facebook ก็พิมพ์ไปเลยหมู่บ้านสลาลีมันก็จะขึ้น
Facebook หมู่บ้านสารานรินนะครับมันก็จะขึ้นเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ประมาณนี้สำหรับใครอยู่แถว
แม่น้ำคู
แม่น้ำคูนะครับปลวกแดงระยองนะครับ
ค่ะ
อยากมีบ้านมาทำงานโรงงานหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มาอยู่กับ สองคนกับผัวเมียหรืออยู่คนเดียวก็แล้วแต่นะครับ สามารถผมว่าตัดสินใจซื้อเลยดีกว่าเนาะธนาคารจัดการให้ใช่ไหมแล้วผ่อนธนาคารดีกว่าเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
จ่ายค่าเช่าเราก็จ่ายมาแล้วนะครับ อันนี้เราแค่ผ่อนธนาคารเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้บ้านเป็นหลังแล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าอยากตัดสินใจกลับบ้านก็ขายก็ย้ายไปอยู่บ้านก็ได้
ผ่อน ใช่ค่ะ
ครับผมก็ประมาณ
ผ่อนดีกว่าเช่าไอ้ผ่อนธนาคารดีกว่าเช่า
ใช่
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันแล้วเราได้บ้านได้กรรมสิทธิ์บ้านเราทีนี้เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับฝากที่ประธานฮ่างและก็ลัมโบ้พาลุยนะครับใครอยากได้บ้านก็ตามช่องทางนี้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็สบายดีเจ้า
ครับผม โพดโผ